วีรกรรมสุดเกรียนของผู้ชายคนนี้นะครับคือเขาเนี่ยขนเบียร์ฝ่าดงกระสุนเข้าไปในสงครามเวียดนามครับเพื่อที่จะเอาไปให้เพื่อนรักของเขานะครับที่กำลังรบอยู่เนี่ยได้พักดื่มเบียร์อร่อยๆกัน สวัสดีครับผม Avil จากช่อง Avil story นะครับเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับเป็นเรื่องจริงของผู้ชายคนหนึ่งครับที่ชื่อว่า John "Chickie" Donohue ในปี 1967 นะครับสงครามเวียดนามเนี่ยกำลังเข้าสู่จุดเดือดเลยครับที่มีทหารนะครับไปรบในสงครามครั้งนี้เนี่ยเสียชีวิตกันมากกว่า 11,000 คนเลยนะครับซึ่งตัวของจอห์นโดโนฮิวนะครับเขาคือทหารนาวิกโยธินที่อาศัยอยู่ในเมืองแถบอินวูดครับเป็นเมืองเล็กๆที่ติดอยู่กับแมนฮัตตันนะครับจอห์นโดโนฮิลเนี่ยเขาเป็นทหารผ่านศึกครับจากสงครามเวียดนามนี้เช่นกันซึ่งเคยประจำการอยู่ในสงครามนี้ครบ 4 ปีนะครับซึ่งก็จะเป็นการหมุนเวียนกันปกตินะครับของทหารที่ไปรบในสงครามนี้และโดโนฮิลนะครับก็ได้ใบปลดประจำการมาเขานะครับก็เลยกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิดของเขาครับในเมืองอินวูดซึ่งขณะที่เขากลับมาที่บ้านแล้วนะครับก็เป็นชายว่างงานอยู่ได้ระยะหนึ่งครับก็เที่ยวเล่นดื่มเหล้าดื่มเบียร์เมาไปเรื่อยครับตามประสาแล้วก็ช่วงนั้นนะครับอย่างที่บอกในส่วนของสงครามเวียดนามเนี่ยก็เดือดมากๆนะครับในตอนนั้นทางโดโนฮิลเนี่ยก็ได้เห็นเพื่อนทหารนะครับจากบ้านเกิดของเขาที่ไปสู้รบเนี่ยก็มีทั้งบาดเจ็บทั้งล้มตายกลับมาที่เมืองอยู่เรื่อยๆนะครับและในขณะที่เขาเนี่ยนั่งซดเบียร์อยู่กับเพื่อนอยู่ที่บาร์แห่งหนึ่งนะครับโทรทัศน์นะครับซึ่งกำลังรายงานความเคลื่อนไหวการเดินขบวนต่อต้านสงครามเวียดนามนี่แหละครับโดโนฮิลนะครับกับเพื่อนๆเนี่ยก็ได้นั่งคุยกันนั่งเมาส์มอยกันไปครับว่าทหารที่ไปรบอยู่เวียดนามตอนนี้นะเป็นฮีโร่ที่น่ายกย่องนะครับพวกเขาเนี่ยควรจะได้รับคำสรรเสริญพร้อมกับเบียร์เย็นๆสักกระป๋องแล้วจู่ๆนะครับบาร์เทนเดอร์ก็พูดขึ้นมาว่ามันน่าจะมีใครสักคนนะที่เดินทางไปเวียดนามตอนนี้เพื่อเอาเบียร์เย็นๆไปฝากทหารพวกนี้สักหน่อยโดโนฮิลนะครับที่ได้นั่งฟังอยู่เนี่ยเขาเป็นคนเดียวนะครับในบาร์นั้นเนี่ยที่เข้าใจดีกว่าใครเลยครับเพราะอย่างที่บอกนะครับเขาเนี่ยเป็นทหารที่เคยไปร่วมรบในสงครามเวียดนามมาแล้วพร้อมกับความรู้สึกคิดถึงเพื่อนร่วมกองทัพครับที่กำลังร่วมรบอยู่ในเวียดนามตอนนี้ครับโดโนฮิลเนี่ยคิดว่าตอนนี้นะครับพวกเขาเนี่ยน่าจะต้องการเบียร์เย็นๆสักกระป๋องจริงๆแหละพอตื่นเช้ามาเท่านั้นแหละฮะโดโนฮิลเนี่ยตัดสินใจเก็บกระเป๋าเดินทางครับพร้อมกับหิ้วเบียร์เย็นๆใส่ไปเต็มกระเป๋าเลยครับแล้วก็ตัดสินใจนะครับลุยแหลกแหกกระเจิงบุกฝ่าสนามรบเลยนะครับเพื่อไปส่งเบียร์ให้เพื่อนสหายที่เคยร่วมรบในสงครามทันทีครับซึ่งตัวของโดโนฮิลนะครับใช้เวลากว่า 2 เดือนนะครับกว่าจะเดินทางไปถึงที่หมายและระหว่างทางเนี่ยเขาก็รู้สึกเคว้งคว้างและถึงกับต้องท้อแท้เลยนะครับเพราะว่าการออกเดินทางเพื่อตามหาเพื่อนเขาแต่ละคนเนี่ยที่มีจำนวนมากกว่าครึ่งโหลนะครับเป็นเรื่องที่ยากมากๆเพราะบริเวณพื้นที่ในสนามรบเนี่ยนะครับก็กว้างมากๆและก็ไม่รู้พิกัดของเพื่อนเขาแต่ละคนด้วยครับว่าอยู่หน่วยไหนประจำการอยู่ตรงไหนบ้างระหว่างที่โดโนฮิลเดินทางไปพร้อมกับความยากลำบากนะครับเขาก็ไม่พลาดที่จะซดเบียร์ไปด้วยตลอดทางเลยครับและก็นั่นแหละฮะเบียร์หมดก่อนไปถึงเพื่อนครับ แต่นั่นนะครับก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเขาเนี่ยก็ได้แวะซื้อเบียร์ข้างทางนะครับในเวียดนามนี่แหละไปจนเต็มกระเป๋าได้อยู่ดีครับถึงมันจะไม่เย็นนะครับแต่รับรองว่าอร่อยแน่นอนเขานะครับก็ได้เดินทางต่อไปเพื่อเข้าพื้นที่สนามรบและจุดหมายแรกนะครับที่เขาได้ไปถึงเนี่ยก็ได้ไปเจอกับทอมคอลลินครับเพื่อนเก่าร่วมรบของเขานี่เองครับที่ย้ายมาประจำการอยู่ที่ท่าเรือตรงจุดนี้พอดีตอนนั้นครับทอมคอลลินเนี่ยถึงกับต้องตกใจเลยนะครับแล้วก็ได้เอ่ยปากถามว่าโดโนฮิลเอ็งมาทำบ้าอะไรอยู่ที่นี่เนี่ยโดโนฮิลนะครับก็เลยตอบกลับมาอย่างเฮฮาครับว่าก็เอาเบียร์มาให้พวกเอ็งยังไงล่ะนั่นแหละฮะความเกรียนของโดโนฮิลครับและนั่นนะครับก็ไม่ใช่จุดหมายเดียวที่เขาเดินทางมาที่นี่ครับโดโนฮิลนะครับยังเดินทางไปเรื่อยๆทั่วพื้นที่สนามรบเลยครับเพื่อเอาเบียร์รสชาติอร่อยๆเนี่ยไปดื่มกับเพื่อนเก่าในสงครามครับระหว่างทางนะครับที่เขาได้เจอกับเพื่อนๆเนี่ยก็ได้พากันนั่งดื่มเบียร์ย้อมใจกลางสงครามเลยครับซึ่งทุกคนนะครับที่ได้เจอหน้ากับโดโนฮิลครั้งแรกเนี่ยก็มีปฏิกิริยาเหมือนกันทุกคนเลยครับก็คือตกใจมากนะครับกับความเกรียนสุดโต่งของผู้ชายคนนี้ครับจนเหล่าเพื่อนๆของเขานะครับได้เอ่ยปากว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องรอดจากสงครามเพื่อกลับบ้านไปดื่มเบียร์อร่อยๆกันให้ได้ครับและในปี 2017 นะครับเรื่องราวสุดเกรียนของโดโนฮิลเนี่ยก็ถูกเขียนถ่ายทอดประสบการณ์ขึ้นมาเป็นหนังสือของผู้ชายคนนี้นะครับมีชื่อว่า The Greatest Beer Run Ever: A True Story of Friendship Stronger Than War การวิ่งส่งเบียร์ที่ยอดเยี่ยมเรื่องจริงของมิตรภาพที่แข็งแกร่งกว่าสงครามเป็นหนังสือนะครับที่บอกเล่าเหตุการณ์สุดโต่งราวกับแฟนตาซีของตัวเองในสงครามเวียดนามนะครับและยังไม่พอนะครับความเกรียนของโดโนฮิลเนี่ยถูกตอกย้ำขึ้นในปี 2022 ครับซึ่งทาง Apple TV นะครับก็ได้สร้างภาพยนตร์บอกเล่าเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ของโดโนฮิลขึ้นมาอีกรอบครับที่นำแสดงโดย zac efron ครับที่รับบทเป็น John Donohue นะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวสุดเกรียนสุดปั่นของ John Chickie Donohue ครับที่สร้างตำนานวิ่งส่งเบียร์ฝ่าสงครามเพียงเพราะว่าเพื่อนของเขาต้องได้กินเบียร์ครับและสุดท้ายนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องเล็กๆอย่าง Avil Story กันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ